บอกเลยตอนนี้คือไร้เป้าหมายมาก ตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะฟาร์มอะไรดี ไม่รู้ว่าจะเริ่มสร้างอะไรก่อนดี แต่ถ้าสร้างคลังเนี่ยมันก็จะสามารถ ถ้าสร้างคลังเนี่ยมันก็จะสามารถรองรับลงตีเหล็กแล้วก็ไร่นาได้ด้วยไง การ์ดก็เหมือนเดิมนะ เอา เราสุสานไปไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าเรามีหมู่บ้าน อ๋อหมู่บ้านที่เราตั้งไว้ครั้งที่แล้วมัน ช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตต่อลูปนะ ส่วนไร่นามันก็จะ ได้พลังชีวิตเหมือนกัน แต่จะมีหุ่นไล่กามาตีเราด้วย เวลาเข้าหมู่บ้านหรือเข้าไร่นา ครั้งที่แล้วเคยบอกว่าจะทดสอบว่าเดี๋ยวจะเอาหมู่บ้านกับไร่นาไปตั้งช่วงประมาณวันที่2 แล้วเดี๋ยวเราจะดูว่ามันจะได้อะไรมาบ้างนะ ผมจะเล่นไปจนกว่าจะสร้างอะไรได้นะ จะไม่สนแล้วว่าใช้รูปอะไรนะ โอเคไป รอบนี้เราเดินวนเข็มนะครับ ตอนนี้หลอดทางขวาเราอ่ะมันมีอะไรพิเศษขึ้นมานะ น่าจะเป็นหลอด skill นะ1วันอยู่ตรง slime พอดีเลย ผมอยากให้มันได้ทางเดียว อย่างนี้ แล้วก็ก้อนหินผมก็จะตั้ง ให้มันเป็น10อันขึ้นไปแบบนี้ เริ่มจากตรงนี้เลยแล้วกัน slime ขอของดีๆหน่อยครับ เฮ้ย มาแล้วหมู่บ้านกับไรนาโหยมันได้มาพร้อมกันเลยนะ อย่างที่ผมบอกว่าวันที่2ผมจะพักนะ อ๋อ มันเป็นไอ้นี่เลย ทางแบบ เป็นโซนหมู่บ้านเลย อ๋อ ไร่นาคือ สร้าง ไอ้ตรงนี้เหรอ หมู่บ้านนะ ถ้าเราเดินผ่านหมู่บ้าน2รอบไงก็ให้ภารกิจ2ครั้งป่ะ เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน อะไรอ่ะ ค่ายโจร เอ้า มีค่ายโจรด้วยเหรอ ผู้เชี่ยวชาญที่ปล้นฆ่าคนรวย และช่วยเหลือคนยากจน โรบินฮูดว่างั้น ค่ายโจรโผล่ออกมาทุกๆ2ช่องของหมู่บ้าน อ๋อ ถ้าตั้งหมู่บ้าน2อัน แล้วโจรมันก็จะออกมา1แคมป์ใช่ไหม ประเด็นคือโจรโหดไหมอ่ะ นี่สรุปคือตั้งหมู่บ้านมันก็ได้อุปสรรคมาเพิ่มใช่ไหมเนี่ย หุ่นไล่กาก็เกิดแล้วด้วย มันเกิดทุกกี่วันวะเนี่ย ทุก4วัน นี่ผ่านไป4วันแล้วเหรอ เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะ แต่หุ่นไล่กาตีง่ายอยู่ เฮ้ย ได้ของดีเหมือนกัน หุ่นไล่กา เฮ้อ ข้าไม่เห็นจะจำได้เลย เจ้าดูเหมือนคนแถวนี้ ฮะ กูเดินผ่านมารอบนึงแล้ว มึงจำไม่ได้ มึงหลับอยู่ดิ มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก ไม่มีอะไรจะกิน ไม่มีอะไรจะดื่ม นอกจากนี้ เรายังต้องจัดการกับพวกคนแปลกหน้า ที่ไม่เห็นอกเห็นใจ เราชีวิตอันน่าสังเวชของพวกเราเลย โอ้นี่คือชีวิตที่น่าสังเวชใช่ไหม อุตส่าห์ตั้งหมู่บ้านให้ มึงก็เกิดมาเอง ยังมาด่ากูอีกเหรอ ข้าควรตอบแบบนั้นใช่ไหม มันใช่คำตอบที่ถูกต้องหรือไม่ คำถามนี้ ไม่ว่าข้าจะตอบยังไง มันก็ ไม่ได้ส่งผลอะไรต่อสิ่งที่เกิดขึ้น เจ้าเข้าใจได้ดี แต่เดี๋ยวเจ้าก็จะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มาบวกกันหน่อย เอ้ย โจรมันหลบหลีกว่ะ เอาดิ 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 โอ้โห เฮ้ย อุตส่าห์ได้เจอคน ก็ต้องมานั่งฆ่ามันอีก พอมาคิดดู โจรกับฆาตกรก็เป็นส่วนหนึ่งของโลกนี้ด้วย หากข้านำทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนมาเหมือนเดิม ข้าจะดีใจจากการที่พวกเขายังอยู่อีกไหม แต่การถูกเข่นฆ่าและปล้นชิงเป็นส่วนหนึ่งของโลกนี้เช่นกัน ดังนั้น ข้าไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกคนมีความสุข ใช่ หน้าที่เราก็มีแค่แบบสร้างโลกนะ คือโลกมันจะดีหรือแย่มันก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปอ่ะ โอ้โห เฮ้ย แล้วมันเหลือให้อีก point หนึ่งทำไมเนี่ย <laughs> ไม่ให้มาเต็มๆวะ รอบนี้ของมันออกน้อยมาก เหมือนได้ skill มานะ นี่ไง มันเหมือนได้ skill มา ต้องกด เลือกความสามารถ อ๋อ นี่เลือกกันเหรอ อ้าว <laughs> คือยังไม่ทันได้อ่านเลย มันกดจิ้มแล้วมันแบบไอ้นี่เลยอะ เพิ่มพลังโจมตีขึ้น 20% จากค่าป้องกัน เพิ่มพลังโจมตี 20% จากค่าป้องกัน ก็คือถ้ามีค่าป้องกันเยอะเราก็โจมตีได้เยอะเหรอ ป้องกันเรามี5ไอ้15 ป้องกันเรามี15 แบบนี้ถือว่าเยอะไหม รีเลือดหมู่บ้านรัวๆ skill ออกมาแล้ว คือเราต้องอ่านจากตรงนี้เลย แล้วก็เลือกเอา อันนี้น่าสนใจ เนี่ยเราก็จะมี2 skill นะ เดินผ่านเก็บ quest ได้อีกก็อีก2 skill เพิ่มอีก skill อีก ว่าจริงๆแล้วอ่ะ เราควรสร้าง ถ้าโซนหมู่บ้านอ่ะ เราควรจะสร้างหุ่นไล่กาก่อน แล้วก็มาเข้าหมู่บ้านเพื่อรับเลือด อันนี้คือตั้งสลับกัน ก็ถือว่าเรียนรู้กันไป เฮ้ย skill อ่ะ อ๋อ ทีเดียวว่างั้น ใช่ไหม น่าจะทีเดียว อันนี้คือเราอยู่ใกล้หมู่บ้าน เอ้ย ไม่ใช่ ใกล้แคมป์เราแล้ว เราได้ทำลายล้างมาอีกนะ ทำลายล้างเหรอ ผมอยากจะตั้ง ตรงเนี้ย เผื่อแบบ รีเลือด โจรมาอีกแล้ว ผมเอา อันนี้ออก ทำลายบ้านโจรทิ้ง <laughs> โคตรโหดร้ายเลย แมงมุม ทีเดียว เนี่ยเข้าหมู่บ้านก็รีเลือดได้อีก เฮ้ย เฮ้ย มึงจะติดลูป มึงจะติดดอททุกรอบไม่ได้นะเว้ย โอเคเรากลับบ้านแล้วนะครับ คือจริงๆอ่ะมันยังไอ้นี่ได้อยู่นะ ก็ไปได้อยู่นะแต่เราต้องไม่วางของแล้วอ่ะ เพราะว่าถ้าวางของมันจะเท่ากับว่าไอ้หัวกะโหลกมันจะออกมาเฮ้ยหรือว่ามันไปได้อยู่อ่ะ กำลัง เหมือนเดิมนะหลีกเลี่ยงกากอย ไม่ตั้งก้อนหินเพิ่ม คือผมว่าหัวกะโหลกมันจะไม่ขึ้นถ้าหากว่าเราไม่สร้างของพวกนี้เพิ่ม ผมว่าลองเดินลูปดูไหมอ่ะลองเดินแล้วกันแบบไม่สร้างนะ มันไม่ขึ้นนะคือถ้าเราไปตีมอนเฉยๆมันไม่ขึ้นนะ แต่ถ้าเราสร้างของอะมันจะขึ้น skill เพิ่มมานะเปลี่ยนใจ เปลี่ยน3ความสามารถใหม่ ไม่เสียแต้มอ๋อเก็บรักษาฮีโร่เก็บสิ่งที่หามาได้ 10% ไว้ที่แคมป์ โอ้ยอันนี้ดี อันนี้คือดี เดินผ่านแคมป์แล้วมันจะเก็บของประมาณ 10% นะอย่างน้อยเราก็ไม่ตายฟรี แต่ต้องเดินผ่านแคมป์นะ <laughs> ตอนนี้คือแบบชิลมากนะ เอาละครับรอบหน้าเราจะเจอโกเลมแล้วไหวหรือไม่ มา อือหือ อือหือจุกอยู่นะ จุกอยู่นะโกเลม เฮ้ยอาวุธเวล16สุดยอด สุดยอดมากๆจัดดิ โล่โล่โอเคเอาไป เนี่ย ลูปนี้จริงๆจริงๆก็ไปต่อได้เรื่อยๆนะ คือมันไปต่อได้เรื่อยๆนะแต่ว่าเราต้องไม่วางการ์ดแล้วเดี๋ยวผมลองวางได้ไหม ผมขอลองวางแบบ เอ้ย ได้อยู่ถ้าอีกอันนึงอ่ะ อันนึงได้ไหมขออีกอันนึงเอ้ยเกือบเต็ม คือวางตรงนี้แหละแบบว่าจะได้แบบไอ้นี่ ทีเนี้ย ผมจะเดินอีกหลุมหนึ่งแต่ผมจะไม่วางการ์ดแล้วอ่ะลองดูไหวไหม ไม่วางการ์ดแล้วนะไม่วางการ์ดแล้วนะ โกเลมไหวไหมโกเลมอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเราดูดเลือดแรงกว่า <laughs> เราดูดเลือดแรงกว่าเราดูดเลือดเท่าไหร่วะดูดเลือด40โอ้โห เราดูดเลือดแรงกว่ามีทุ่งหญ้าไม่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 ต้องมาล่อใจเรานะเราใส่แหวนใหม่นะ เอ้ยแหวนใหม่ดีกว่าแหวนใหม่ <laughs> เนี่ยแล้วเดินผ่านหมู่บ้านแล้วเลือดไม่เสียสักหยด ฟาร์มยาวๆบอกเลยตอนเนี้ย อ๋อนี่ไงเราชี้ดูแบบข้อมูลศัตรูได้ด้วยเออเจ๋งว่ะ เนี่ยฮีโร่เรามีความเร็วเท่าไหร่โจมตีไปกี่เปอร์เซ็นต์นะ <laughs> ตีกอง เรียบร้อย เดินผ่านหมู่บ้านรับ quest ทีเนี้ยผม ไม่แน่ใจว่าไอ้ทำลายล้างอ่ะ มันแบบไอ้นี่ได้ไหมอ่ะแบบว่าสมมติว่าถ้าเราใช้ทำลายล้างใช่ไหม ไอ้หัวกะโหลกมันจะลดไหมอ่ะหรือว่ามันจะกลับมา ผมก็เลยลองกลับมาที่แคมป์ไงแล้วผมจะลองใช้ดูผมจะลองใช้กับอะไรดีอ่ะ ผมจะทำลายอะไรก่อนดี ผมว่าหุ่นไล่กาน่าจะเป็นอุปสรรคสำหรับผมละผมว่า เอาหุ่นไล่กาตรงนี้ออกนะ แล้วก็ผมลงการ์ดได้อีกหนึ่งใบนะ ผมลงเลยแล้วกันนะเดี๋ยวผมลืม <laughs> ผมกลัวลืมไม่ใช่หรอกก้อนหินนะขอความอุดมสมบูรณ์หน่อย เย่ ตอนนี้คือถ้าอยากจะลงอะไรก็ต้องหาทำลายล้างนะโอเควนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยครับลูปนี้ คือเราจะลองแบบวางการ์ดเพื่อเรียกบอส last boss มาไหม <laughs> ลองดูดีไหมเนี่ย ผมว่า ชีวิตมันก็ต้องเสี่ยงปะ อ๋อ ลงตรงแคมป์กูเลยเหรอ อ๋อมันเหมือนถ้าบอสลงมามันจะลงตรงแคมป์เราเลยนะ แบบไม่ให้กลับบ้านเลยอะไรประมาณเนี้ยประเด็นคือตอนนี้เราไอ้นี่แล้วไง เราต้องกลับบ้านแล้วไง <laughs> สรุปก็คือ เราจะยอมวางการ์ดอีกอันหนึ่งเพื่อที่จะเรียก last boss มาก็ได้นะ ผมว่าผมยังไม่พร้อมแต่ตอนนี้ผมรู้ trick ในการฟาร์มแล้วก็คือฟาร์มประมาณนี้แหละ แล้วผมไม่รู้ด้วยว่า last boss มันแข็งแกร่งขนาดไหนอ่ะ ประเด็นคือกลัวสู้ไม่ได้แค่นั้นแหละ งั้นผมกลับบ้านดีกว่า <laughs> ไอคนขี้คลาด ใช่เราขี้คลาด ไหนลองดูสิเราสร้างอะไรได้บ้าง นี่ที่พักพิงสร้างได้แล้วนะมันจะปลดล็อกคลาสโจรนะไหนมาดูดิคลาสโจรจะเป็นยังไงวะ โอโยโย อ๋อต้องสร้างติดกับครัวสนามเท่านั้นผมว่าตอนนี้มันมีปัญหาแล้วก็คือผมสร้างที่พักพิงไม่ได้โอ้ยก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะ ลุงนี้น่าไปฟาร์มอีกรอบ คือ ลืมอ่านไงว่ามันแบบต้องสร้างติดครัวสนาม ผมว่าเราไปฟาร์มไม้ก่อนดีกว่า <laughs> เอาไปฟาร์มไม้ก่อนนะ อ๋อ หอคอยกาลเวลา อยู่ๆก็ได้มานะงงเหมือนกัน เวลาในช่องเร็วขึ้น 50% Watcher ปรากฏตัวในช่องใกล้เคียงและพวกมันกลัวแวมไพร์ Watcher เหรอ ตัวอะไรวะ คือเวลาในช่องเร็วขึ้น 50% ก็น่าจะทำหน้าที่คล้ายๆกับผลึกกาลเวลาปะ ผมว่าตอนนี้เราจุดประสงค์หลักของเราคือจะฟาร์มไม้นะเพราะนั้นผมก็จะเอา ป่าละมอเนี่ยไปตั้งเยอะๆนะโอเคผมจะลองไปฟาร์มอีกรอบนะตอนนี้ผมจะเน้นไม้เลยขอให้มันได้ป่าละมอเยอะๆแล้วกัน โอเคเราเดินทวนเข็มนะ ใส่อาวุธเริ่มต้น นี่ไงมาแล้ว หอคอยกาลเวลาไหนมันตั้งยังไง อ๋อทำหน้าที่คล้ายๆประภาคาเลย มันบอกว่าจะทำให้ช่องเร็วขึ้น 50% นะ เฮ้ย Watcher <laughs> แล้วผมหยุดเวลาไม่ทัน ผมจะดูข้อมูลไง อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วว่าทำไมตอนนั้นมันเจอไอ้นี่ ถนนเลือด ก้อนเลือด ปรากฏตัวทุก4วัน อ๋อ โอเค คือถ้าเอาสนามรบมาคุมพื้นที่ไว้อะ มันก็จะกลายเป็น ไอ้พื้นที่ของไอ้ตัวนั้นไง โอเค เก็ตละ แล้ว Watcher มาด้วย แต่ Watcher พลังชีวิตน้อยมากนะ โจมตี เอ๊ะ Watcher ทำอะไรอะ เกราะเวท อ๋อ Watcher เป็นสาย buff เวทให้ สายสนับสนุนนะ มอบเกราะ 20 หน่วย ให้ฝ่ายเดียวกัน ได้ตัวละครั้ง อ๋อ ได้แค่ตัวละครั้ง หลบหนี หากไม่มีเป้าหมาย อ๋อ ถ้าเกิดว่าเป้าหมายที่แบบจะใช้ support ตาย มันก็ ไอ้นี่ไง ไม่มีไอ้นี่ ไม่มีให้ มันก็หนีเลย โอ้ ผมรู้สึกว่าเพิ่งแค่เจอไอ้ตัวนี้ เฮ้ย ไหนๆก็ทำลายล้าง แล้วทำลายล้างมันจะเปลี่ยนไอ้นี่ปะ ไม่เปลี่ยนนะ ไม่ได้ช่วยอะไร คือถนนมันชุ่มไปด้วยเลือดแล้ว แล้วผมทำลายฟรี <laughs> อันดูย้อนกลับได้ไหมเนี่ย โอ้ อ๋อไม่ได้ วางอะไรทับไม่ได้ โดนคืนพื้นที่ไปแล้ว ตอนนี้ต้องใช้ดูดเลือด โจร4คน ไหวไหม ไม่ไหวแน่เลย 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 โอ้โห จากที่ฟาร์มไม้6 เหลือ ได้ยังไงไม้แบบ เพราะว่าผมจะต้องพัง ผมจะพังไอ้นี่ไง พังไร่นา อ๋อ เราได้วัตถุดิบคืนด้วย โอ้โห เราก็ไปฟาร์ม โอเค พังแล้ว แล้วก็เราจะสร้างนี่ ที่พักพิง มันต้องติดกับโฆษณาเท่านั้นไง จัดไป แม้ในสถานการณ์ที่โดดเดี่ยว ยังมีคนมาขอความช่วยเหลือ ข้าไม่ได้มาที่นี่ด้วยเหตุผลนั้น มันแปลกจริงๆ สถานที่นี้ และบรรยากาศแบบนี้ มันคุ้นเคยกับข้า ได้คุยกันเสียที ก่อนหน้านี้เจ้าต้องใช้ชีวิตบนท้องถนนใช่ไหม การปล้น มีการปล้นบ้างหรือเปล่าล่ะ เจ้าเคยได้รับรางวัลจากการล่าค่าหัว ได้รับรางวัลจากการล่าค่าหัวจากผู้ที่โชคร้ายไหม ดูเหมือนว่าจะมีคนอื่นทำเรื่องแบบนั้นทั้งหมด แต่ข้าว่าในความทรงจำและทักษะทั้งหมดของคนนั้นๆ แล้วก็มีความรู้สึก ว่าการขโมยกระเป๋าตังค์คนอื่นด้วย อ๋อ เป็นความทรงจำว่าเคยเป็นโจรอะไรเงี้ย <laughs> นั่นกระเป๋าตังค์ของข้า <laughs> ขโมยกระเป๋าตังค์ แล้วก็ถามหน่อยว่าตังค์มันต้องใช้ด้วยเนี่ย มา เราจะสร้างไร่นาอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการชดเชยที่เราเผานาทิ้งไป นี่ผมมาสร้างไร่นาข้างบนนี้นะ ได้พื้นที่ไร่นาเยอะมาก นี่ไง อ๋อ นี่เปลี่ยนคลาสได้แล้ว นี่ ตอนแรกเราเป็นนักรบอยู่นะ ตอนนี้เราเป็นโจรนะ อุปกรณ์การสวมใส่ก็ต่างกันด้วยนะ เพราะว่าคลาสนักรบเนี่ยคือไม่มีรองเท้านะ <laughs> แต่ว่ามีเกราะนะ มีโล่ แต่ว่าเนี้ยมีรองเท้ามาให้นะ แต่ว่าโล่เนี่ยจะไม่มีนะ ผมว่าตัวโจรเนี่ยมันไอ้นี่ไม่ได้แน่เลย แบบว่าป้องกันอะแบบค่าป้องกันมันไม่มีแน่เลย โอเค ขอบคุณที่สละเวลารับชมนะครับ แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กด Subscribe ให้ด้วย โอเค บาย